날에 질병 인원이 두 편으로 나누어 양쪽에서 줄을 잡아당겨 승패를 겨루는 경기는 무엇입니까? 줄다리기입니다. 두 사람이 손을 마주 잡고 팔을 넘겨 승부를 겨루는 운동은 무엇입니까? 팔씨름입니다. 한국의 민속놀이로서 설날 등 명절에 아이들이 즐기는 놀이는 무엇입니까? 제기차기입니다.
ไม่รู้จะเริ่มต้นจำข้อสอบยังไงนะคะ แนะนำหนังสือนะคะเพื่อนบ้านนะคะเล่มสีฟ้านะคะไม่มีภาษาไทยให้นะคะแบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะสะดวกสบายมากเลยก็คือเขาจะ highlight point ให้เราแล้วก็มี เอ็ม พี สาม เสียงคนเกาหลีให้ฟังด้วยค่ะสองหมื่นเจ็ดส่งให้ฟรีนะคะวันที่หมิวไปสอบหมิวอยากจะบอกว่าอยู่ในนี้หมดเลยวันที่หมิวไปสอบอยู่ในนี้หมดเลยค่ะเนี่ยมันมันดีตรงที่เขา highlight point ให้เรา highlight point ให้เราแล้วก็มี เอ็ม พี สาม ให้ฟังเสียงคนเกาหลีด้วยค่ะอืมแต่ถ้าใครมันมันไม่มีแปลไทยเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากเสียเวลาอยากรู้ว่าข้อนี้มันถามอะไรไม่อยากไม่อยากแปลเองหมิวก็มีแปลไทยให้ค่ะอันนี้ก็คือแปลไทยให้นะคะแปลไทยให้นะคะคู่นี้หกห้าส่งให้ฟรีค่ะอันนี้แปลไทยให้แล้วเรียบร้อยนะคะแปลพอให้เข้าใจนะคะว่าข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับอะไรหมิวก็ไฮไลท์สีให้ด้วยค่ะนี่เนาะใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนาะแนะนำแนะนำคู่นี้หกห้าส่งให้ฟรีแต่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆไปเพิ่มก็เอาไปค่ะบวกอีกหนึ่งหมื่นนะคะเป็นเซตนี้เจ็ดห้าส่งให้ฟรีหมิวทำสถิติให้ด้วยนะคะสถิติข้อสอบที่ออกบ่อยอันนี้เขตแทกูนะเขตแทกูนะคะหมิวอันนี้หามาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเดือนย้อนหลังเขตแทกูนะหมิวมีเสียงหมิวมีทำอัดเสียงคนเกาหลีพูดลงในช่องแดงนะคะเข้าไปดูที่ playlist ได้เลยค่ะเพราะว่าในข้อสอบจริงเขตนั้นๆมันจะรวมทั้งห้าหมวดเนี่ยมันจะรวมทั้งห้าหมวดอย่างเช่นวันที่สี่เดือนสอง สองพันยี่สิบห้าได้อ่านบทความชาวอนอีชิปอีอิลแล้วก็ถามแล้วก็ตอบคำถามในบทความนั้นสองข้ออันเนี้ยข้อที่หนึ่งอยู่หมวดกฎหมายข้อที่สองอยู่หมวดที่ห้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีห้าหมวดเนาะเผื่อคนไม่รู้ในการสอบสัญชาติเกาหลีนะคะมันจะมีสาธารณเกาหลีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมกฎหมายแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะข้อที่หนึ่งอยู่หมวดที่สี่ข้อที่สองอยู่หมวดที่ห้าข้อที่สามอยู่หมวดที่สามอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าค่ะอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าหมดเลยคัดมาให้แล้วเรียบร้อยสามร้อยข้อที่ออกบ่อยแล้วก็ข้อที่สี่อยู่ที่หมวดที่สี่ข้อที่ห้าอยู่ที่หมวดที่ห้าข้อที่หกนะคะอยู่ที่หมวดที่หนึ่งอ่าทั้งกุนชินฮาทั้งกุนชินฮาอยู่ที่หมวดประวัติศาสตร์หมวดประวัติศาสตร์หมวดประวัติศาสตร์หมวดที่สองมันจะค้ากันนะแล้วก็ข้อที่เจ็ดอยู่ที่หมวดที่ห้าข้อที่แปดหมวดที่ห้าข้อที่เก้าหมวดประวัติศาสตร์ข้อที่หมวดที่สองข้อที่สิบอยู่หมวดที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดอยู่หมวดที่ห้าข้อที่สิบสองอยู่หมวดที่สี่แล้วก็ข้อที่สิบสามอยู่หมวดที่หนึ่งเนี่ยมันจะค้าๆกันมีทั้งห้าหมวดเลยค่ะมีทั้งห้าหมวดแล้วแต่บุคคลจะได้หมวดในเยอะหมวดในน้อยเพราะเขาสุ่มปวดเพราะเขาสุ่มสุ่มเปิดนะคะอย่างเช่นหมิวไปสอบหมิวก็ได้เนี่ยชอบเกียร์ทำหมิวก็ได้โกกุยอมหมิวก็ได้มุกุงฮวาหมิวก็ได้แล้วก็แททงไอ้เนี่ยเขตแทกูนะเขตแทกูแททงยองจิกซอนเจมหมิวก็ได้ยุนกอนซุนนกพิมันหมิวก็ได้อันเนี้ยเขตแทกูนะหมิวอยากจะบอกอันนี้หมิวก็เจอนะฮยอนปอบเจพันโซหมิวก็ได้โคจซอนหมิวก็ได้ชิปทรีหมิวก็ได้พันกิมุนหมิวก็ได้ยุนปงกินหมิวก็ได้เออเขตแทกูนะถ้าเจอคู่ผู้หญิงกับผู้ชายใจดีมากๆเลยค่ะถ้าเจอคู่ผู้หญิงผู้ชายใจดีมากใจดีมากช่วยเราด้วยเขาจะเน้น point ให้เราอย่างเช่นข้อนี้ฮยอนปอบเจพันโซอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดสั้นๆฮยอนปอบแบบว่าเขาจะเน้น point ให้นะคะ ชิปทรีเนี่ยเขาหมิวได้ยินแต่อะไรนะชิงกุชิปโทรชิงกุอะไรนี่แหละแล้วเขาก็เน้น point ให้อีกแบบว่าใจดีมากเลยค่ะใครสอบเขตแทกูนะถามว่ามันยากไหมมันอยู่ในหนังสือหมดเลยแต่ถ้าใครอยากฟังเนาะแต่ถ้าใครอยากฟังเสียงคนเกาหลีพูดหมิวทำไว้ให้แล้วนะคะเข้าไปนะคะสไปเกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะแล้วก็ช่องแดงนะช่องแดงเข้าไปที่ playlist นะคะ playlist เนี่ยค่ะแทกูหมิวให้โอป้าอัดเสียงให้ไปฟังได้ค่ะไปฝึกฟังได้หมิวก็เอาข้อมูลมาจากเนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละข้อมูลข้อสอบจริงเนี่ยแหละเพราะว่าโอป้าแกทำสวนเนาะหมิวก็ให้โอป้าแกแบบว่าอัดเสียงไว้ให้แกอ่านเนี่ยวันนี้เนาะเขตแทกูวันที่สามเดือนสองเขาไปสอบมาเขาได้อะไรให้โอป้าอ่านโจทย์อ่านโจทย์แล้วหมิวก็ฝึกฟังเพราะใจความเพราะหลักๆในการสอบก็คือเราต้องฟังเสียงคนเกาหลีให้ออกว่าเขาพูดอะไรแล้วจับพอยในโจทย์นั้นๆให้ได้ฟังนะแต่หมิวไม่ได้ใส่วันที่ให้เข้าไปที่ playlist นะคะ playlist
아이가 어떤 학원에 보냅니까? 교육 아홉 살 이십사 년 사월 구 일. 일. 우리나라의 정식 국호는 무엇입니까?
대한민국입니다.
이. 삼월 일 일 독립운동 직후 북중국 상하이를 중심으로 한국 독립을 위해 임시로 조직했던 정부를 무엇이라고 합니까?
대한민국 임시정부입니다.
삼. 대한민국의 화폐 중 만 원권에 인쇄되어 있는 사람은 누구입니까?
세종대왕입니다. เนี่ยฝึกฟังเสียงคนเกาหลีแล้วก็จับพอยในส่วนนั้นๆให้ได้ฟังทุกวันมิวนะฟังทุกวันเลยนะมิวแค่อ่านออกเขียนได้นะคะมิวแค่อ่านออกเขียนได้แต่มิวขยันฟังเสียงคนเกาหลีแล้วมิวก็ให้โอป้าพูดแบบว่าให้โอป้าช่วยด้วยแหละสลับข้ออืมถามว่ามันยากไหมมันอยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะใครที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะมิวแนะนำค่ะมิวแนะนำหนังสือสองหมื่นเจ็ดส่งให้ฟรีเน้นข้อสอบที่ออกบ่อยเน้นข้อสอบจริงๆนะคะเน้นข้อสอบก็คือคัดมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งห้าหมวดคัดมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งห้าหมวดว่าจะเจอข้อไหนว่าข้อไหนออกบ่อยค่อยๆจำไปทีละนิดทีละนิดนะคะพอจำมิวจะบอกถ้าจำในหนังสือหมดแล้วมาฝึกซ้อมในข้อสอบจริงเพราะว่าในข้อสอบจริงมันจะมีทั้งห้าหมวดลุยค่ะเพื่อสัญชาติเกาหลีค่ะลุยค่ะเพื่อสัญชาติเกาหลีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ถือ เอฟ หก พำนักอยู่ที่เกาหลีสองปีขึ้นไปสามารถยื่นขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีได้หรือเขาเรียกว่าสอบตรงค่ะแค่อ่านออกเขียนได้ค่ะในการสอบหนึ่งร้องเพลงชาติหนึ่งท่อนมี เอ็ม พี สาม ให้ฟังหนึ่งร้องเพลงชาติหนึ่งท่อนมีอยู่ในหนังสือสองถามตอบถามตอบเกี่ยวกับเกาหลีทั้งห้าหมวดแล้วแต่บุคคลว่าจะได้กี่ข้อมี เอ็ม พี สาม ครบหมดแล้วก็อ่านบทความอ่านบทความก็มี เอ็ม พี สาม อ่านบทความก็มีในหนังสือค่ะอ่านบทความมีในหนังสือหมดเลยคำถามก็มีในหนังสือหมดเลยสะดวกมากๆเลยแนะนำเลยค่ะใครที่อยากสอบสอบตรงขอสัญชาติเกาหลีนะคะไม่ต้องไปต่อวีซ่าทุกปีทุกเดือนเออไม่ต้องไปต่อวีซ่าทุกปีมิวนะไม่มีลูกมิวต่อได้แค่หนึ่งปีเออหนึ่งปีไวมากเลยนะมิวไปตอบรอบแรกก็หนึ่งปีรอบสองก็หนึ่งปีรอบสามก็หนึ่งปีรอบที่สี่ได้สองปีโอ้ใครจะไปแบบว่ามิวก็คิดอยู่ว่ามิวจะไปต่ออย่างนี้จนโอ้ยมิวไม่มีลูกแหละเขาก็เลยให้แค่หนึ่งปีนะคะลุยค่ะอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมทักมาได้นะคะมิวยินดีให้คำแนะนำค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะมิวจะทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะคะลุยเพื่อสัญชาติเกาหลีค่ะ